สวัสดีครับ มาวันนี้เราอยู่กันใน Forza Horizon ภาค ห้า เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราอยู่กับรถสายหรูตัวยืดจากค่าย Cadillac กันหน่อยดีกว่านะ หลายๆคนน่าจะได้ยินบ่อยนะครับ ไอ้คำเรียกคำนี้นะ วันนี้เราอยู่กับรถลีมูซีนนะครับนะ สำหรับรถที่อยู่กับเราวันนี้จะเป็นตัว Cadillac XTS Limousine นะครับ ที่ผลิตมาในช่วงปี สองพันสิบสอง จนถึงปี สองพันสิบเก้า นะ ณ ปัจจุบันรถรุ่นนี้เลิกผลิตไปแล้วนะครับ เพราะว่าทาง Cadillac เนี่ยเขาเลิกใช้บอดี้ตัว XTS ไปแล้วนะ อืม ถ้าเกิดจะอธิบายให้มันเข้าใจง่ายๆ มันคือรถแปลงนั่นแหละนะครับ ทาง Cadillac เนี่ยเขาจะขายแชสซีตัวบอดี้แบบว่าช่วงข้างหน้าและก็ช่วงข้างหลังเนี่ยนะครับ ให้กับบริษัทที่รับผลิตพวกลีมูซีนนะ เออ แต่ว่าในส่วนของบอดี้สองชิ้นนี้ที่เราว่าไปอ่ะ แล้วก็แชสซีอ่ะจะแข็งแรงมากกว่าโฉมธรรมดาปกตินะครับ เพื่อให้เหมาะกับการแปลงรถนั่นเองนะ เออ และบริษัทนอกก็เอาไปผลิตแล้วก็เอาไปวางขายอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันแล้วกันนะ เอาข้อมูลมาให้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ข้างในนี่แบบว่าเพิ่งเคยเห็น <laughs> โคตรจะหล่อเท่โคตรจะหรูคุณดูสิ มีตั้งแก้วด้วยนะครับ โอ้มันเท่จริงว่ะคุณเนาะ แต่ถ้าเกิดนั่งอย่างนี้นี่แบบว่าเวียนหัวไหม ข้างนอกนี่แบบว่าโคตรจะโปร่งโล่งสบายนะครับนี่โคตรเท่โคตรเจ๋งนี่ ของเราในเกมคันนี้เป็นโฉมสี่ประตูนะครับ จริงๆจะมีแบบว่าเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะ จะขอพาไปชมตรงนี้ก่อนนะครับ จำโลโก้ตรงนี้ให้ดีนะครับ Royal Royal รออะไรก็แล้วแต่นะ <laughs> มันคือแบรนด์ของผู้ผลิตของรถคันนี้นั่นเองนะครับนี่ไงโคตรจะหล่อเท่นะครับ ในเมื่อขอมาก็จัดไปนะ เปิดฝากระโปรงไม่ได้น่าเสียดายมากนะครับ แต่ว่าแม่งเท่จริงนะครับ <laughs> เอ๊ะบอกเลยว่าโคตรจะหล่อเท่หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่รถยาวมากนะครับ Redline เริ่มต้นที่ เจ็ดพัน นะ กล่องตัดที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับเนี่ย แรงนะเว้ยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มีคนเขาอยากดูจริงๆเหรอ อยากรู้เหมือนกันนะ ขอไปเนี่ย ไม่เป็นไร ขอมาก็จัดไปนะครับ รถคันนี้ใช้พื้นฐานของตัว Cadillac XTS นะครับ ที่ผลิตมาในช่วงปี สองพันสิบสอง ถึงปี สองพันสิบเก้า นะ มันจะจัดอยู่ในคลาสของ Full Size Luxury นะครับ เป็นรถซีดานสายหรูของค่ายอเมริกานั่นเองนะ ขึ้นชื่อว่า Cadillac ก็คือสายหรูอยู่แล้วนะ ในส่วนบอดี้ในโฉมธรรมดาปกติจะมี สี่ ประตูอย่างเดียวนะครับ ส่วนของเราในเกมเราบอกไปแล้วใช่ไหมล่ะ ในโฉมลีมูซีนเนี่ยจะมีตั้งแต่ สี่ ประตู ห้า ประตู แล้วก็ หก ประตูนะครับ ในโฉม สี่ ประตูนี่แบบว่าเน้นปาร์ตี้มั้งใช่ไหม ส่วนโฉม ห้า ประตูนี่เคยเห็นในตัวไอ้นี่ไหมฮอลลีวูดอะที่แบบว่าเปิดฝั่งฝั่งซ้ายปะเออฝั่งซ้าย ลงแบบว่าเดินพรมแดงอะไรแบบนั้นนะครับ เรายกขึ้นมาทำไมใช่ไหม เพราะว่ามีข้อมูลนิดหน่อย ส่วน หก ประตูนี่ใช้แบบว่าพวกพิธีการนะครับ พวกคนดังๆอะไรแบบนั้นนะ ในส่วน layout จะเป็นเครื่องวางหน้าและก็ขับหน้านะครับ แต่สามารถเลือกเป็นโฉมขับสี่ได้นะ ในตัว XTS ธรรมดาปกติก็มีขับหน้าและก็ขับสี่นะครับ ในโฉมตัวท็อปอะ ในเกมนี้มีไหม เหมือนจะมีไหม ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับก็ไล่ไปเลยนะ ตั้งแต่ สองจุดศูนย์ ลิตร สี่สูบเรียงเทอร์โบเป็นเครื่อง วี หก เอ็น เอ แล้วก็ วี หก Turbo นะครับของเราในเกมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สามพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซีซี นะ หรือว่า สามจุดหก ลิตร วี หก เอ็น เอ นะครับรหัสเครื่องคือ แอล เอฟ เอ็กซ์ นะครับเกือบลืมชื่อ <laughs> แรงม้าอยู่ที่ สามร้อยสี่ ตัวที่ หกพันแปดร้อย รอบนะครับ ส่วน torque ที่ สามร้อยห้าสิบแปด นิวตันเมตรที่ ห้าพันสามร้อย รอบนะ เครื่องยนต์ตัวนี้มันจะวางอยู่ในตัว Cadillac แบบว่ามากมายเลยนะครับ ในช่วงปีของมันนะ แล้วก็มันจะไปวางอยู่ในตัว Chevrolet Camaro ด้วยนะครับ ในรุ่นแบบว่า วี หก เอ็น เอ นะ แล้วก็วางอยู่ในพวก Colorado แล้วก็ Impala ด้วยนะ ในส่วนของเกียร์จะมีเป็นเกียร์ หก speed ออโต้เท่านั้นนะครับ แต่ว่ามี สอง โฉมนะ อารมณ์แบบว่าเกียร์ทนกับเกียร์ไม่ทนอะไรแบบนั้น ถ้าเกิดคุณใช้รถแบบเขาเรียกอะไรล่ะ เครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรใช่ไหมก็เป็นเกียร์ธรรมดาไป เครื่อง วี หก ก็แบบว่าเกียร์ดีขึ้นมานิดนึงอะไรแบบนั้นนะครับศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ สิบจุดศูนย์ วินะครับ ใครมันจะไปเร่งศูนย์ถึงร้อยวะถามจริง <laughs> ในส่วนของ top speed อ่ะ เอาจริงเขาล็อกกล่องอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพื่อแบบว่าให้ความปลอดภัยทั้งผู้โดยสารและก็คนขับและก็รถอะไรแบบนั้นนะ เพราะว่ารถแบบนี้คงไม่มีใครเอามาขับ top speed หรอกมั้งใช่ไหม เขาเน้นหรูหราเดินทางแบบเท่ๆ นั่งสบายๆ อะไรแบบนั้นนะครับเออในส่วนของน้ำหนักเนี่ย ในโฉมธรรมดาปกติอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลถึง หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลนะครับ ในส่วนของโฉมลีมูซีนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย กิโลนะ ก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นใช่ไหมเออในส่วนของราคาขายนะครับ ในโฉมธรรมดาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ล้าน ต้องบอกไว้ก่อนนะ ราคาทั้งหมดเนี่ยไม่รวมภาษีนำเข้านะครับ แล้วก็ขอแปลงเป็นราคาเงินไทยให้แล้วนะ จริงๆมันเป็นเงินดอลลาร์ ยู เอส อะไรแบบนั้นนะครับ ส่วนในโฉมลีมูซีน ห้า ประตูเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสอง ล้านบาทถึง สองจุดหก ล้านบาทนะครับ แล้วก็ในโฉม หก ประตูเนี่ยอยู่ที่ สองจุดแปด ล้านบาทถึง สามจุดห้า ล้านบาท แล้วแต่ผู้ผลิตนะ เพราะว่ามีคนที่แบบว่าเอาไปแปลงหลายเจ้ามาก ส่วนของเราโฉม สี่ ประตูก็ราคาพอๆกันนะครับ มันไม่ได้มีคนผลิตแค่คนเดียวไง มีแบบว่า ห้า หก เจ็ด บริษัทเลยนะครับ เยอะมากๆเลยนะ แล้วแต่ละเจ้าก็จะแบบว่าไม่เหมือนกันอะ บางเจ้าก็แบบว่าเน้นหรูหรา เน้นปาร์ตี้ เน้นโน่น เน้นนี่ เน้นนั่นนะครับ ก็ไป เดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่อนะครับ เราไปแต่งรถกันดีกว่านะ ใครมันจะอยากแบบว่าขับรถตาม <laughs> จะเอาไปแข่งได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ปี สองพันสิบสาม Cadillac XTS Limousine นะครับ เดิมๆ เครื่องยนต์ สามร้อยสี่ แรงม้า torque สามร้อยห้าสิบแปด นิวตันเมตร น้ำหนัก สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า กิโล หน้าหนัก หกสิบเซน เหลือจะเชื่อยาวขนาดนี้หน้าหนัก <laughs> สามพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซีซี นะครับ วางเป็นเครื่องแบบว่า วี สิบ ได้ แปดจุดสี่ ลิตร นี่เครื่องอะไรวะ Pagani ปะ น่าจะใช่ เจ็ดจุดศูนย์ วี แปด สองจุดหก Rotor Racing ถ้าเกิดเราเบิ้ลมันจะแบบเว้นแงนไหมลองไหม <laughs> เสียงมันช่างเท่ซะเหลือเกิน อันนี้เป็นเครื่อง วี สอง Racing เฮ้ย น่าสนใจนะครับ อันนี้เป็นเครื่อง แปดจุดสี่ ลิตร วี สิบ นะครับ ไม่ใช่สิ แปดจุดสี่ ลิตร วี สิบ มันเครื่อง Dodge Viper เออ มาพากนงพากานิอะไร เราพูดชื่ออะไรไปวะ ไม่รู้ลืม หกจุดห้า วี สอง แล้วก็ เจ็ดจุดสี่ ลิตร วี แปด Twin Turbo คันนี้ขอแหวกแนวหน่อยแล้วกันนะ เราจะไม่ไปแบบเขาเรียกอะไรดีอะไม่ไปเครื่องเดิม เออ เราจะไปแบบเครื่องแต่งแล้วกันนะครับ ตัวไหนดีให้เรียก ติ๊กต๊อก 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 วี สอง นี่น่าสนใจนะ เสียงมันหวานมาก นี่เลย คันเริ่มเทิมใส่สี่โรเตอร์ไป <laughs> ไม่ใส่อะใส่ วี แปด Twin Turbo แล้วกันนะครับ เดิมๆเป็นรถขับหน้านะ นี่เห็นไหม เราใส่เป็นขับสี่ป่ะ มันจะเลี้ยวง่ายขึ้นไหมอะ ลองขับหน้าแบบสายซิ่งดูแล้วกันนะ ไม่ไหวเดี๋ยวค่อยเข้ามาเปลี่ยน ชุดแต่งนะครับก็ตามสไตล์ Forza แบบงบงบเขามีนี่ให้ด้วยนะเนี่ยเดิมๆแบบว่าเอาไว้สำหรับใส่สายลากจูงด้วย ข้างหลังนี่ก็ใส่ไป เฮ้ย เฮ้ยทำไมไม่เท่เลยทุเรศ ปั๊มเบรกอะอะไรก็ไม่รู้ ช่วงล่างเรสไป เลี้ยวแบบห่วยแตกมากเลยนะ สี่จุดศูนย์ ยางแบบยางนี่ไหม เนี่ยเท่ปะ <laughs> พอมันเป็นรถแบบนี้แล้วก็ไม่รู้จะใส่ล้อแม็กอะไรดีนะครับ เราจะลองใส่เป็นตัวนี้ไปไหม ผมว่ามันเท่ดีอะมันดูแบบว่าหรูดิหรูหราหมาเห่าทำไมหมาต้องเห่าด้วยก็ไม่รู้ <laughs> ใส่ไปเลยเพ่อย่าไปเรื่องเยอะใช่ปะเดิมๆยางสองห้าห้าขอบสิบเก้านะครับ ให้ขอบมาใหญ่มากเลยนะเอาจริงยางสองห้าห้าเองเหรอมันรับน้ำหนักไหวเหรอวะเฮ้ยแต่จริงๆมันก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นนะมันแค่เท่าไหร่ สองพันห้าร้อย กิโลเองใช่ไหมไม่รวมคนนั่งนะนี่แบบแบบแป๊กๆเลยลีมูซีนสายซิ่งได้ปะมันต้องได้แหละมาขนาดนี้แล้วเนาะมียืดฐานล้อด้วยมองอะไรไม่เห็นเลย <laughs> ลำบากมาก <laughs> เรายังไม่เห็นท่อรถคันนี้เลยนะท่อมันออกไหนวะจริงๆมันน่าจะออกแบบว่าข้างๆตรงนี้นี่แหละเพราะว่าถ้าเกิดให้เดินมาออกข้างหลังมันก็จะตลกไปหน่อยใช่ปะคุณคิดเหมือนกันไหมตกใจเลยเห็นนึกว่าหม้อพักใช่หม้อพักวะเนี่ยนี่ท่อไอเสียปะไม่ไม่น่าใช่ <laughs> จะบ้าหรือเปล่าใครมันจะโยกมาออกข้างหลังใช่ไหมลองนึกสภาพดูสิถ้าเกิดคุณเดินท่อแบบว่าจากข้างหน้ามาข้างหลังความยาวเจ็ดสิบนิ้วเลยนะเว้ยแบบว่าช่วงที่แบบว่าเขาเรียกอะไรเนี่ยช่วงยืดออกมาเนี่ยเออคันนี้แต่งเครื่องแต่งอะไรไม่ได้เลยนะครับมีแค่แบบว่าเทอร์โบ anti-lag นะเรามาจับผิดกันว่าไฟมันออกเฮ้ยไฟออกนี่ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งเดินท่อกี่บาทวะเนี่ยอยากรู้จังเลยมันคือท่อจริงเว้ยคุณ แต่เราจะไม่ใส่นะ เพราะว่ามันเสียงดังน่ารำคาญมากนะครับ แต่งทั้งหมดตามนี้นะ เฮ้ย น้ำหนักเบาลงแล้วเหลือแค่ สองพัน เองนะครับ เสียงท่อแบบว่าอย่างเท่ รถอเมริกันแบบว่า muscle ใช่ไหม เดิมๆเป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีสีเดียวเลยนะ สีเดียวจริงๆว่ะ สีขาวไหม มันจะดูหน่อมแนมไปไหม แต่ของจริงมันไม่มีปะ มันมีแค่สีดำอะ เอาจริงน่าจะมีนะ คนเขาน่าจะเลือกผลิตได้อะ เราจะไปแบบสีขาวแล้วกันนะ เราชอบแบบแปลกแหวกแนว ใส่ฝากระโปรงคาร์บอนอะ <laughs> เออ เวลา ให้มันสมกับแบบว่า ตัวยืดใส่ซิ่งหน่อยใช่ไหม เรียกว่าตัวยืดแล้วนะ ล้อแม็กนี่ไม่ต้อง ที่ใส่อันนี้มาเพราะว่าชอบสีอยู่แล้วนะครับ ปั๊มเบรกสีแดงได้ไม่เป็นไรนะ มันดูยากมากเลยอะดู <laughs> ขยับหน่อยไม่ได้เหรอให้รถมันตรงๆเนี่ย มันเลื่อนไม่ได้นะครับ อ่า ตรงแล้วตรงแล้ว เนี่ย โคตรจะหล่อเท่นะครับ บอกเลยว่าโคตรเท่นะครับ เรดไลน์เริ่มต้นที่ เจ็ดพันห้าร้อย เพราะว่าเราไปใส่เครื่องมา กล่องตัดที่ เจ็ดพันแปดร้อย เจ็ดพันเก้าร้อย เอาจริงของจริงก็ใส่ได้เว้ยคุณ เนี่ยเป็นไง ตัวแรงขับหน้า โคตรเท่ <laughs> เลี้ยวยากนะ เลี้ยวประมาณ ห้าจุดสอง เอง ยากไหมเนี่ย เอ้ย ไม่ยาก เลี้ยวง่าย โอ้โห ชิล บอกเลยว่าชิลมาก แต่ล้อมันจะฟรีแบบ อี เอส อาร์ ไปหน่อยเนี่ย เอ๊ะ เป็นไง ขับหน้าตูดไหลๆเนี่ยมันชิลอยู่แล้วใช่ปะ คิดถูกจริงนะที่ไปใส่ขับหน้ามาเนี่ย แต่จะเอาไปลงแข่งไหวหรือเปล่านี่ไม่รู้เหมือนกัน ขอพาแบบว่าไปฟังเสียงท่อนิดนึงแล้วกันนะ เอ้ย มันได้เรื่องอยู่ ขับมันอยู่ บอกเลย อันนี้อารมณ์แบบว่าเช่าลีมูซีนมาซิ่ง <laughs> ต่างประเทศเขามีบริการแบบเช่าอ่ะ นี่ขับไปดิพี่ เกะกะ ถ้าเป็นของจริงเสียงดังลั่นขนาดนี้ลูกค้าจะด่าไหมวะ ทำไมหน้าบัตรเรือนไมล์มันดูแบบว่า ไอ้นี่บิตจังเลยวะ แปดบิต สิบหกบิต มันดูแบบแปลกๆอะเนาะ โอเคกลับมาปกติแล้ว ก็ไปไปเจอในสนามแล้วกัน เหมือนข้างๆกระจกมันมีไฟด้วยปะ ไม่น่าใช่บั๊กใช่ไหม น่าจะเป็นไฟนะครับ ด้วยความที่รถมันช่วงยาวอะ ถ้าเกิดเราแบบออกจากสี่แยกขวางถนนอย่างเงี้ย ให้มันเป็นสัญลักษณ์บอกว่า เอ้ย รถเรายาวนะ กลางตัวเรารถอยู่ตรงนี้อะไรแบบนั้นปะ ใช่ไหม น่าจะใช่แหละนะครับ เพราะไม่งั้นเขาจะใส่มาทำไมล่ะเนาะ <laughs> มันเลี้ยวง่ายแต่มันขับยากนะเอาจริงๆอะ อารมณ์แบบว่าด้วยความที่เป็นรถขับหน้าน้ำหนักเยอะอะ เราต้องแตะคันเร่งตลอดเวลา ถ้าเกิดเราไม่แตะรถแบบว่าเนี่ยตูดมันจะไหลเลย เห็นไหม แต่ถ้าเกิดเราแตะคันเร่งตูดมันก็จะเข้ามาเลยนะครับ ก็ตามสไตล์รถขับหน้าแบบว่าแรงๆแล้วเนาะ และก็ในตอนต้นคลิปเราบอกไปแล้วใช่ไหมครับว่าทาง Cadillac เนี่ยเขาจะขาย body กับแชสซีให้นะครับซึ่งไอ้เจ้า body แชสซีเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันที่แบบว่าแข็งแกร่งมากๆแข็งแรงมากๆนะครับกว่าโฉมธรรมดาปกตินะสร้างขึ้นมาเพื่อเอาไปแปลงรถลีมูซีนโดยเฉพาะเลยนะครับเออแต่ไม่ใช่ว่าใครก็เอาไปผลิตได้นะครับเพราะว่าทาง Cadillac เนี่ยเขาจะเข้าไปตรวจสอบโรงงานนะครับว่าผ่านเกณฑ์การประเมินไหมมาตรฐานความปลอดภัยของตัวรถรถต้องไม่ยาวเกินไปต้องโน่นต้องนี่ต้องนั่นต้องหรูหราอะไรแบบนั้นนะครับเออ ถ้าเกิดผ่านเกณฑ์ก็จะอนุมัติเป็นแบบว่ารถของ Cadillac Limousine ได้นะครับส่วนถ้าเกิดใครที่โรงงานเอาไปผลิตแล้วก็ไม่ผ่านเกณฑ์ใช่ไหมก็สามารถเอาไปผลิตแล้วก็วางขายได้นะเพียงแต่ว่าคุณจะไม่สามารถใช้ชื่อ Cadillac ได้นึกออกไหมเออก็ถือว่าเจ๋งดีนะครับ ไม่ชนะอย่าว่ากันนะคลิปนี้ เราเจอกับรถอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> เอาเท่าที่ได้แล้วกันเนาะ ส่วนรถที่มันผ่านเกณฑ์และได้ชื่อ Cadillac เนี่ยมันดียังไงใช่ไหมครับก็ต้องบอกว่ามันได้ประกันหลังการขายของ Cadillac นะในส่วนของตัวรถ body แล้วก็แบบว่าช่วงล่างโน่นนี่นั่นเครื่องยนต์อะไรแบบนั้นต้องไม่ลืมนะว่ารถมีเครื่องยนต์ใช่ไหมเครื่องยนต์นี้ออกมาจากศูนย์บริการนึกออกไหมครับในกรณีที่คุณไปมีปัญหาอย่างเงี้ยทางศูนย์เขารับซ่อมด้วยนะครับอารมณ์แบบว่าถ้าเกิดอยู่ในประกันเขาก็รับผิดชอบให้อะไรแบบนั้นเออก็ถือว่าเจ๋งนะอารมณ์แบบว่ารถ Official เลยทาง Cadillac ไม่ได้ผลิตแล้วก็วางขายเองก็จริงนะครับแต่ว่ารับผิดชอบหลังการขายให้ด้วยนะ ถือว่าสุดยอดมากนะครับในส่วนของบริษัทที่ผ่านเกณฑ์เนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับอย่างที่เราว่าไปเลยนะว่าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ บริษัทเลย <laughs> บางบริษัทก็จะเน้นแบบว่ารถพิธีการรถนายกรัฐมนตรีต้องใช้คำว่าอะไรล่ะประธานาธิบดีใช่ไหมอาแล้วก็คนดังๆแบบว่า ข้าราชการดังๆข้าราชการตัวใหญ่ๆอะไรแบบนั้นใช้คำนี้ดีกว่าเนาะเออ ส่วนบางเจ้าก็จะเน้นแบบว่า Super วี ไอ พี เลยนะครับอย่างของเราในเกมนี้ก็แบบว่าออกแนว Super วี ไอ พี อะไรแบบนั้นใช่ไหม แล้วก็จะมีแบบว่าผลิตมาเพื่อขนศพนู่นนี่นั่นนะครับซึ่งข้างรถของเราคันนี้มันเขียนว่า Royal ใช่ไหม มันย่อมาจากคำว่า Royal Coach Builder นั่นเองนะครับหรือว่าบริษัทที่ผลิตรถของเรานั่นเองนะเจ้าหลักๆก็จะมีสามเจ้านะครับนอกจากของเราก็จะมีอีกเป็นตัว Cabot Coach Builder นะครับแล้วก็ Eagle Coach Company อะไรแบบนั้นนะครับ จริงๆเราสามารถเลือกความยาวได้นะแบบว่ายาวตั้งแต่เจ็ดนิ้วไปจนถึงเจ็ดสิบนิ้วนะครับรู้สึกว่าของในเกมของเราคันนี้จะเป็นตัวเจ็ดสิบนิ้วมั้งนะอืม แล้วแต่ละคันก็เลือก option ได้ด้วยนะครับว่าคุณต้องการแบบไหนนะ ความสะดวกความสบายความหรูหราโน่นนี่นั่นนะครับซึ่งเราค่อยว่ากันแล้วกันนะเป็นไงฝีมือระดับผมนี่แบบว่าเป็นคนขับลีมูซีนได้ไหม <laughs> เหลือจะเชื่อคลิปนี้ใช้จอยขับด้วยนะเว้ยชนะเฉยบอทมันกากแหละเนาะ เราไม่ได้ขับดีหรอกบอทมันกากและข้อดีของเราคืออะไรรู้ป่ะแรงม้าเราเยอะเว้ยแล้วก็รถละครมันหนักเราชนใครก็ได้ <laughs> ผมก็ไปหาข้อมูลมานะครับด้วยความอยากรู้อยากเห็นของผมนะ แรกเริ่มเดิมทีไอ้คำว่าลีมูซีนเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่นับเรื่องเสื้อผ้าหรือว่ารัฐของฝรั่งเศสนะครับมันจะใช้อยู่ในรถม้ามาก่อนนะ รถม้าในสมัยก่อนน่ะมันจะเป็นตัวแบบว่ารถเกวียนใช่ไหมที่ว่าคนขับอยู่ข้างหน้าแล้วก็คนนั่งหลังแบบว่ารวมกันเลยอะไรแบบนั้นใช่ไหมครับมีแค่ม้านั่งนิดหน่อยอะไรแบบนั้นใช่ไหมถ้าเกิดเคยเห็นในการ์ตูนอะถ้าเกิดใครนึกภาพไม่ออกให้ไปดูไอ้นี่เว้ย หมาป่ากับนายเครื่องเทศเคยเห็นไหม ชื่อเรื่องอะไรวะ Spice and Wolf วะชอบมากเลย <laughs> เออมาเข้าเรื่องกันต่อนะครับ หลังๆเขาก็เพิ่มเข้าไปนะครับ เป็นอารมณ์แบบว่ารถเกวียนที่แบบว่ามีหลังคา มี body ไหม อารมณ์แบบว่ามีห้องโดยสาร เออ ใช้คำนี้ดีกว่า มีห้องโดยสารเพิ่มขึ้นมานะครับ แยกกันเลยระหว่างคนขับว่าคนขับม้า คนควบคุมม้า แล้วก็คนนั่งหลังผู้โดยสารอะไรแบบนั้นนะครับ เออ ไอ้เชี่ยพอมาเจอแบบว่าฝนตกถนนลื่นแล้วเราเลี้ยวไม่ได้เลยว่ะรถ เป็นไรก็ไม่รู้ ตอนแรกใช้เรียกชื่อรถม้าใช่ไหมครับ แล้วมันมาอยู่ในรถยนต์ได้ยังไงล่ะใช่ไหมครับ ต้องย้อนกลับไปในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสอง นะครับ อันเนี้ยเป็นรถม้ารถเกวียนนั่นแหละ รถเกวียนติดเครื่องยนต์รุ่นแรกนะครับ ที่ได้ชื่อว่า Limousine นะครับ มันก็คือรถเกวียนธรรมดาปกติ ที่แบบว่ามีล้อข้างหน้าสองล้อ <laughs> ข้างหลังสองล้อมันจะอะไรวะเนี่ยใช่ไหม <laughs> มันก็แค่เปลี่ยนระบบขับเคลื่อนจากม้าเป็นเครื่องยนต์แค่นั้นแหละนะครับ แล้วก็แยกตัวคนขับกับผู้โดยสารให้มันแยกจากกัน คนขับก็อยู่ข้างหน้าไป ผู้โดยสารก็อยู่ในห้องโดยสารไปอะไรแบบนั้นนะครับ เออ อ๋อ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า ลีมูซีนยุคแรกๆอ่ะ ตัวมันจะไม่ได้ยืดยาวแบบนี้นะครับ มันจะเป็นแค่รถธรรมดาปกติเลยนะ รถม้ารถเกวียนรถอะไรก็แล้วแต่ เพียงแค่แยกระหว่างคนขับอยู่ข้างหน้ากับผู้โดยสารอยู่ข้างหลัง เป็นห้องแยกกัน แบบว่าต่างคนต่างอยู่นะครับ คนขับก็ขับไป ผู้โดยสารก็อยู่ไป ใช้คำว่าอะไรดีวะ เพื่อเพิ่มความ private ไหม แบบว่าความเป็นส่วนตัว เออ ใช้คำนี้ดีกว่า มันคือแบบว่ามันเพิ่มความเป็นส่วนตัวของคนขับและก็คนนั่งนะครับ แล้วมันเป็นรถหน้าตาของเราแบบในเกมอย่างนี้ตอนไหนใช่ไหมครับ ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยว่ากันแล้วกันนะ เราไปทดสอบ top speed ดีกว่า ขี้เกียจขับแล้ว มันเป็นรถขับหน้าเว้ย เพราะงั้นมัน burn ได้นะครับ burn ไงวะ อ๋อ โอเค <laughs> ไม่ได้ burn รถขับหน้านานอะ มันไม่เหมือนกันอะ แต่ว่าไม่มีควันเลยนะ เพราะว่ามันเพิ่งฝนตกเว้ย แต่วันนี้เป็นไงโยกได้แบบว่าเต็มที่ แต่ควันไม่มีเลยอะ มันเท่มากเลยนะจริงๆ เฮ้ย ควันมาแล้ว ควันมาแล้วก็ต้องไฟมา เคยดูปะ อะไรวะเนี่ย หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ทางซ้ายเป็นวัดรอบ ตรงกลางเป็นความเร็ว น่าจะเป็น เอ็ม พี เอช นะครับ หรือว่า Mile per hour นะ ทางขวาเป็นน้ำมัน แล้วก็อะไรเนี่ย ความร้อนนะครับ แต่ว่ารถมันเลี้ยวไม่เข้าเลยนะ เลี้ยวยากมาก ทำไมตอนแข่งเหมือนขับดีจังเลยวะ แล้วก็เมื่อกี้เราบอกไว้นิดนึงใช่ไหมว่ารถคันแรกที่แบบว่ารูปร่างหน้าตาเหมือนรถของเราตัวนี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้บุบแบบนี้นะ <laughs> ถูกสร้างขึ้นมาครั้งแรกในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ รูปร่างหน้าตาให้นึกถึงรถอเมริกันแบบว่ายุคเจ้าพ่ออะ เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เกี่ยวปะวะ มันอเมริกันตรงไหนใช่ไหม เออ นั่นแหละนะครับ รูปร่างหน้าตารถโบราณแบบนั้นนะครับ เพียงแต่ว่ารถเนี่ยมันจะยืดยาวแบบนี้นะครับ เอ สำหรับชื่อบริษัทที่สร้างออกมาในยุคแรกๆนะครับ ชื่อว่า Armbruster Coach Company นะครับ ในตอนแรกอ่ะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นรถขนของและขนคนนะครับ จริงๆนะ ไม่ได้ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อเป็นรถหรูนะครับ เขาจะเอาไว้ขนแบบว่าวงดนตรีวงใหญ่ๆ ที่แบบว่ามีคน ห้า คน หก คน เจ็ด คนอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็สามารถบรรทุกเครื่องดนตรีไปได้ด้วยนึกออกไหม จะได้แบบว่าคันเดียวไปได้ครบเลย ไปทั้งนักดนตรีแล้วก็เครื่องดนตรีโน่นนี่นั่นนะครับ แล้วมันมาเริ่มเป็นรถหรูตอนไหนใช่ไหมครับ มันจะมาเป็นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นะครับ ในตอนนั้นน่ะทางฮอลลีวูดแบบว่าเริ่มดังมากในยุคอเมริกานะครับ เขาก็เริ่มแบบว่าไปจ้างพวกรถลีมูซีนเนี่ย เพราะมันเท่ใช่ไหมล่ะ มันเปิดประตูข้างๆ รถยาวๆ อะไรแบบนั้นนะครับ อาจจะด้วยความที่นักแสดงเยอะด้วยมั้ง อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อารมณ์แบบว่ามาจอดปูพรมแดงแล้วก็เดินเปิดประตูลงมาเป็นหลายๆคนนะ โอ้ มันเท่มากนะครับ ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ใช่ไหม อา นั่นแหละ พอเขาให้เริ่มเห็นแบบว่า เอ้ย มันเริ่มมีหน้ามีตาเว้ย มีฐานะทางสังคมเว้ย เขาก็เริ่มอัปเกรดแบบว่าใส่แอร์เข้ามาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ใส่สิ่งอำนวยความสะดวก ความหรูหรา ความสะดวกสบาย นู่นนี่นั่นมานะครับ หลังๆก็เริ่มเอามาจัดเป็นแบบว่ารถปาร์ตี้ รถ วี ไอ พี โน่นนี่นั่นนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นประวัติที่สนุกเหมือนกันนะ ตอนไปหาข้อมูลเนี่ย มันมาก ว้าวมากนะครับ และสมัยก่อนเขาเรียกมันว่ารถอะไรรู้ป่ะ รถเมล์ <laughs> รถลีมูซีนสุดเท่เนี่ย สมัยก่อนเนี่ย แบบว่าคนยุคโบราณนะเขาเรียกมันว่ารถเมล์ <laughs> อ๋อ เกือบลืมไปนะครับ มีเป็นแบบว่าเวอร์ชันของรถประธานาธิบดีของสหรัฐด้วยนะครับ สามารถกันกระสุนได้ด้วยนะ โคตรจะสุดยอดเลยนะครับ ก็ไป สำหรับวันนี้เราคงต้องขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ถ้าชอบก็ฝากติดตามผมหน่อยแล้วกันนะ Subscribe อ่ะ Subscribe Subscribe เชื่อไหมว่าล่าสุดเนี่ย ผมเพิ่งโดนยิงช่องไปเว้ย ติดแดงด้วย เขายิง intro Forza แบบว่าก่อนที่เราจะเข้าสนามแข่ง นึกออกไหม ไม่ว่าใครมันก็ฉากเหมือนกันหมดปะวะ แม่งยิงช่อง <laughs> โมโหมากตอนนั้นอะ ช่องติดธงแดงเลยแม่งเอ้ย ก่อนที่จะยื่นเรื่องไปแล้วก็ โอเค ทาง YouTube เขาปลดให้ครับ ก็แง่แล้วมันคลิปกู กูอัดเองกับมือ กำลังนั่งเล่นนั่งบ่นอยู่เนี่ย แม่งจะมาเคลมได้ยังไงวะเนี่ย ก็ไปไปแล้ว เดี๋ยวสักวันศุกร์วันเสาร์ค่อยมาไลฟ์แล้วกันนะ